ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสกลครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่สกลคนมาขมิ้น อีกครับพี่น้องรายงานความเคลื่อนไหวอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ บอสโจ สั่งเหมาก๋วยเตี๋ยวยกซดจะได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำแวะมาโดมสาวน้อยนะครับเด้อที่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูเต็มที่เต็มที่ครับ ตอนนี้ก็ ศิลปินรับเชิญทั้ง วงระเบียบวาทะศิลป์กำลังทยอยเข้ามาครับ เห็นเข้ามา3-4คันแล้วพี่น้องครับกำลังทยอยเข้ามา ขณะนี้ก็2 โมงกว่ากระแดดก็ยังฮ้อนเปรี้ยงๆคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทางไหนก็แสบหูแสบตาครับ ฝนก็โอ้ยตกมาดีแต่ว่าบ่ถึกมื้อเทปูนนะพี่น้องเนาะ ครับตกมายามถึกเทปูนเสียงานเข้าได้เด้ เมื่อคืนดีอย่างหนึ่งมันตกมาบ่มีลมคันมีลมก็งานเข้าคือกันอีกตกมาซื่อแต่ตกแห้งครับพี่น้องตกโดนครับ น้ำสนั่นหวั่นไหวครับ สวัสดีครับป๋าอำนาจครับ เป็นจังไดเป็นจังได เลิกดึกบ่เมื่อคืนนี่
ตีสี่
สนั่นหวั่นไหวบ่เมื่อคืนนี่ <laughs> ตามเป้าบ่ตามเป้าบ่ บ่ได้บนบานหยังไว้บ่ คันฮอดมื้อสิบ่โกนผมอิหยังบ่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เซย
เสย <laughs> ทีมงานหัวหน้าจอย LED ครับพี่น้อง สุดยอดอลังการครับเนี่ยถึงไหนถึงกัน กับทีมงานป๋าอำนาจครับ โต๊ะกระจายไปถ่าแล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวยังบ่ทันมาครับพี่น้อง
เอามีก๋วยเตี๋ยวบ่
<laughs> มีนุ่มโจเหมาก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเอื้ออาทรน่ะ
ครับ แล้วก็สิมีดึกๆมาก็สิมีราดหน้าอีกว่าซั่นนะ
โอ
สั่งเฮ็ดราดหน้าต่ออีกว่าซั่นนะ
ตัว
ยกสดมาแล้วนะยกสดรวยแล้วมื้อนี้ <laughs> มาหมดมื้อหมดคืนครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มาตามมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบๆ อันนี้จะเป็นรถยายจื้นประจำตำแหน่งแล้วครับนี่ครับ มอเตอร์ไซค์มื้อนี้ก็น้ำมาส่งสั่งน้ำมาส่งอีก300แพ็คครับพี่น้อง เอาเฉพาะแพ็คน้อยๆแพ็คใหญ่บ่เอาครับ จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ผู้สาวทางไหนคืองามเลยโอ้ยปากแดงคักขนาดครับพี่น้อง พระเอก นางเอกสาวน้อยกำลังทยอยเข้ามาหลายครับกำลังไลฟ์สดอยู่หน้าเวทีอยู่ครับ ผู้ใดได้มาหาจองบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวได้บัดนี้พี่น้องครับ โทรมาสอบถามมาครับเด้อ 0619393915 ครับ บางทีเพิ่นอาจสิลดเหลือบัตรละ 100 ก็ได้ครับมื้อนี้ครับ มื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง มาโดยรอบหม่องนี้ก็สิเป็นเต็นท์แอนอรดีครับ คือเก่า ส่วนเต็นท์ใหญ่อันนี้ก็สิเป็นเต็นท์ของอันแขกรับเชิญของอันระเบียบวาทะศิลป์นั่นนะครับ มาแล้วครับนางเอกมาแล้วครับ อ๋อ มีแต่คนงามๆครับพี่น้อง <laughs> เตรียมหม่องให้เพิ่นเลยครับ มีเต็นท์เลยครับ มื้อแลงฝนจะตกใครอยู่ครับมื้อแลงนี่ครับ แดดฮ้อน มื้อวานนี่คือกัน แดดฮ้อนๆจังซี่ แต่บ่มีเมฆก็มีหยังนะครับ อยู่ซื่อๆ ลมก็บ่หยังมี คืออยากตกตกอย่างเดียว โอ้ งงแปลกคือกันครับ เอา เอา มันหยังอีก นี่คือยกมือปานหงอคงนี่บัดนี้ อาจารย์ยิ่งก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เหลื่อมแล้วครับ เหลื่อมแล้ว เหลื่อมแล้วครับ เหลื่อมแล้ว เหลื่อมปานหัวลุงตู่แล้วครับ ย่องๆแล้วครับพี่น้อง ต่อแสงแดดนี่ <laughs> แม่เจิ้น ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวฟรีมาแล้ว
เออ มาแล้วบ่
มาแล้ว มาแล้ว
นี่แหละ ข้อเสียจังซี่แหละ ของดีๆก็บ่ได้กินนำเขา ย้อนบ่มีแข้ว
บ่มีแข้ว อ้าว
ส่วนกินซี้นก็บ่ได้กินนำหมู่
โอ้ย บ่มีแข้วว่าซั่นครับพี่น้อง วันที่ 4 ก็สิเฮ็ดหลังคาต่อแล้วครับพี่น้อง วันนี้ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้าง โอ้ คันเฮ็ดแล้วคือสิได้การอยู่แล้วครับวันนี้ ฝนฟ้าคือสิบ่เป็นตาย้านดอกบัดนี้ครับ เอา ค่อยแต่งเติมดัดแปลงไปครับ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน
ในรถเจ้าบ่มีติลุงตู่
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อิหยังครับ
รถดำๆ เจ้ามันบ่มีติ
บ้าๆ ผู้ใดเสือไป ยกซดนี่ครับพี่น้อง หมานนะบัดนี้ หมานหมดมื้อหมดคืนบัดนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ราดหน้าต่อครับบัดนี้
กุญแจอยู่นำเจ้าบ่
กุญแจยังครับ
กุญแจรถคันนั้น
กุญแจหกล้อ บ่ได้ล็อกก็เปิดอยู่ไหม เจ้าก็เปิดแล้วเหรอ
ก็ เออ โอเค โอเค
บอกกันแล้วเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ล็อก
เอาไว้ล็อกไว้
หาเบิ่ง หาเบิ่งเพื่อมันเห็น มันเป็นหม้อจังได
หม้อในแม่ หม้อข้างในมันแม่ บ่แม่นว่าหม้อทางนอกเลย หม้อข้างใน หม้อหุงข้าวน่ะ
บ่
เออ
บ่รู้ บ่รู้
ใส่ข้าวมาไหม บ่เห็นเนี่ย เนาะ บาดอยู่หม่องไหนเนาะ แม่นี่บ่ บ่ อันนี้มันเป็นหม้อในดอก ไม่ใช่ หม้อในดอก เหลี่ยมๆ มาเนี่ย หม้อในมันดอกของเขา แต่ว่ามันไปใส่เพิ่นสิเอาหนีไปเลย ว่ามันคือสิหายอยู่บ่
<laughs> บ่ได้พลักหม้อ หม้อยกซดหายครับ ยกซด ซื้อเพิ่นก็ได้การขนาดเนาะ โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
เทส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนิกกี้แครีนะคะ ในช่วงการฝึกซ้อมของรายการศึกสงครามเพลงคู่ซีซั่น 2 นะคะ เอาเสียงเพี้ยนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพบกับศิลปินจากคณะระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ฟังมือเรียน
ซ้อมยาวไป ยาวไป มาเลยครับ โอ้ จืนหมดครับ ฝนตกแฮงอยู่เมื่อคืนนะครับ บ่แม่นรถตู้พญาภาพ เบิ่งแล้วบ่
หา
ฮะ ยังมาบ่เห็นอยู่นี่ กับเมียน่ะนะ นั่นแหละ ล็อกไปยัง จักไปทางใดยังว่าอยู่ ถามผู้ใดก็บ่ฮู้จักแหม
เห็นบ่ เบิ่งอยู่ครัวเห็นบ่
ต้องถามทำไม มาแล้ว ยกสดมาแล้ว มาแล้ว บ่แม่นเอาเมือแต่คืนบ่ อยู่รถเห็นบ่
บ่มี เอาแล้วเมือ ปานบอกว่ามันว่าบ่ได้เมือแม่
แม่นหลงบ่ หาเบิ่งแล้วบ่ เป็นไผสิไปเอาเดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่แม่ มังจรแม่ ไปจะเอารถเขามานี่ บอกแล้วเนี่ย ไปจะเอารถเขามาเนี่ย จะลงของ
จอดนี่ จอดนี่ เนี่ย
บ่ต้องก็ได้นะ บ่ต้องก็ได้ เอามานี่ อยู่หั่นล่ะ มา มา แซ่บปากแดงอีกต่างหาก สโลแกน ป้า บ่แม่นธรรมดานะครับ ปลาร้า อันนี้สโลแกนป้าอำนาจ แซ่บปากแดง แซ่บอีหลีเด้ อยู่ครัวแม่สุภาพจะพลาดบ่ได้นะครับ ถ้าบ่มีปากแดง เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่าครับ มาเด้อพี่น้อง มากินฟรีครับพี่น้องครับ ฟรี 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 เป็นไงครับ อภินันทนาการจากผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจ ยมนินทร์ครับ เป็นไงพี่น้อง เมื่อคืนก็อภินันทนาการ เฮ้อ ปามาด นี่เป็นหยังนี่
เจ้าพยานฝน
โดนหยัง ย่างหมูเมื่อคืนนะครับ 3,000 บาทครับเมื่อคืนนะครับ โอ้ย กินพากันกินสนั่นหวั่นไหว ไฟดูดลุงตู่กับปานนั้นเมื่อคืนแขนยังลอยอยู่นะครับพี่น้อง อันเนื้อตัวเปียกตากฝนมา ไปเขาไปให้มาย่างหมูนะ ไปลงจับปลั๊กเสียบไฟหรือว่าจืด เกือบดึงแขนออกบ่ทันเลย
ตอนนี้เรา โอ้ เรามากันค่อนข้างเยอะแล้ว ขอเชิญกัน
เอา มันๆ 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 เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับความเคลื่อนไหวในมื้อนี้ ตอนบ่ายๆ 2 โมงกว่าครับพี่น้องครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนแลงๆ สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ เอา ไปฮอด 10 นาทีก่อนครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าครับ เว้าดูย่านพี่น้องรำคาญครับ <laughs> ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไปแล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ
กินก๋วยเตี๋ยวข้าวเดียว เนี่ย มีห้องหมอเจ้าวะ